สวัสดีครับมื้อนี้สิออกมาสวนนะครับ สวนนี่ ปลูกต้นยูคาไว้นะครับ บ่ได้ออกมาเบิ่งดนแล้วครับมื้อนี้ที่ ออกมาเบิ่งต้นยูคาครับเพิ่งตัดไป รอบที่แล้วครับ นี่บรรยากาศข้างทางนะครับ ไถนาแล้วครับเข้าฤดูการทำนาแล้วครับ ไปชมกันเลยครับ นี่เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ สวยงามมากครับ ตรงขึ้นไปพุ่นก็จะเป็น วนอุทยานแห่งชาติภูหมูนะครับ ตอนนี้ก็ปิดอยู่ครับ ยังไม่เปิดครับ นี่มาถึงแล้วครับ สวนเฮาครับ เนี่ยครับ ถึงแล้วครับ สวนยูคานี่สิปล่อยธรรมชาตินะครับ มี ไม้ ป่าขึ้นแซมน้ำนะครับ ประดูนะครับขึ้นแซมน้ำหลายครับประดูป่าครับ ต้นยูคานี่เพิ่งตัดไป รอบที่แล้วครับอันนี้ก็ประมาณ หาหกไร่ครับ เอาสิมาเบิ่งเห็ดน้ำครับมื้อนี้ เห็ดสิออกบ่น้อ นะครับต้นประดูก็ใหญ่นะครับ นะครับต้นประดูของเรา ปลูก ปล่อยให้เกิดธรรมชาติเลยครับ แซมไปกับต้นยูคาครับ ยูคานี่ก็ตัดขายไป สามสี่รอบแล้วครับ นี่แต่รุ่นนี้นะครับต้นประดู ตอนนี้ก็กำลังใหญ่ครับ มื้อนี้สิมา แต่งต่อมันครับ ครับฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ